สรุปตลาดหุ้น 1 นาที วันที่ 26 ธันวาคมปี 67 เซ็ตลบ 3 จุด ปิดที่ 1,397 จุด มูลค่าซื้อขาย 24,000 ล้านบาท เป็นต่างชาติประเภทเดียวที่ซื้อสุทธิ 400 กว่าล้านบาท เมื่อคืนตลาดหุ้นสหรัฐยังปิดทำการเนื่องในวันคริสต์มาสนะครับ โดยมีผลสำรวจนักลงทุนสหรัฐวันที่ 25 ที่ผ่านมา ให้น้ำหนักตลาดขาขึ้น 37%เป็นตลาดขาลง 34%และคืนนี้จะมีตัวเลขผู้ขอยื่นสวัสดิการว่างงาน ซึ่งจะทำให้เห็นทิศทางของตลาดแรงงานเพิ่มขึ้นครับ วันนี้ตลาดหุ้นจีนปิดบวกเล็กน้อย โดยมีข้อมูลจากธนาคารโลก เพิ่มประมาณการ GDP ของจีน ปี 67 อยู่ที่ 4.9% และปี 68 อยู่ที่ 4.5% ส่วนตลาดหุ้นไทยวันนี้ปิดลบด้วยมูลค่าการซื้อขายที่เบาบาง เนื่องจากหลายประเทศยังหยุดเทศกาลคริสต์มาส โดยมีข้อมูลนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้าไทย ผ่านสนามบินในช่วงวันที่ 1 ถึง 25 ธันวาคม เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ